สำหรับเพื่อนๆที่อยากเติมเกมนะครับ ขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop นะครับ บริการเติมเกม Cookie Run Kingdom นะครับ Cookie Run Oven Bake นะครับ สะดวกปลอดภัยนะครับ บริการเติมไวนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ
ฮู้ฮู้ฮู้ เมื่อก่อนตอนอยู่ที่นี่ข้าคงตั้งใจฝึกซ้อมมากเลยสินะ คิดถึงวันเก่าๆ ที่เฝ้าหาวิธียื่นโล่ออกไปให้ได้มุมที่เท่ขึ้นจริงๆ คุกกี้รสฟินองเซีย เจ้าเองก็เหมือนกันใช่ไหมล่ะ
ฉันไม่เคยหาวิธีอะไรแบบนั้นหรอกค่ะ
อ้าว นี่ใครกันเนี่ย เหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเราภาคภูมิใจไม่ใช่เหรอ
สวัสดีท่านคุกกี้รสวานิลาชูการ์
ทำได้ดีมาก ไปถึงอาณาจักร และทำหน้าที่ของอัศวินศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างดีที่สุด ยอดเยี่ยมจริงๆ นี่คงเป็นพรที่ท่านเทพแสดงให้พวกเราได้ประจักษ์ เป็นเพราะท่านเห็นใจเลยช่วยดูแลพวกเราด้วยแสงอันสุขสว่าง งั้นพวกเราไปอธิษฐานให้ท่านด้วยกันเถอะ
ต่อหน้าแสงอันเจิดจ้า ขอปฏิญาณว่าจะกรุบกรอบตลอดไป
ต่อหน้าแสงอันเจิดจ้า ขอปฏิญาณว่าจะกรุบกรอบตลอดไป
รู้สึกแปลกใหม่เหมือนกันนะ ที่ได้มาท่องคำอธิษฐานแห่งประวัติศาสตร์แบบนี้กับพวกเธอ เมื่อย้อนดูประวัติศาสตร์ของสาธารณรัฐ ก็จะพบว่าในช่วงเริ่มต้นช่างอลหม่านและยากแค้น แต่เพราะเทพเจ้าได้มอบแสงสว่างและเยลลี่ให้กับพวกเรา จึงทำให้เราได้อยู่ในประเทศที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ โดยเฉพาะในบรรดาคุกกี้ทั้งหลาย พวกเธอที่สามารถอ่านเจตนารมณ์และถ้อยคำของเทพได้ ก็ยิ่งต้องประพฤติตัวอย่างภาคภูมิ ที่พูดก็หมายถึงจะต้องคอยช่วยให้การวิจัยแยมจิตวิญญาณเสร็จสิ้นโดยปลอดภัย
ตามที่คุกกี้รสเอสเปรสโซ่พูด ดูเหมือนการวิจัยจะกำลังดำเนินไปอย่างราบรื่นนะ
แต่ ไม่รู้ว่าถ้าบอกท่านจะเป็นการเสียมารยาทหรือเปล่า ดูเหมือนมีใครกำลังจ้องจะขโมยแยมจิตวิญญาณอยู่ พวกเรานำแยมที่เกือบจะถูกแย่งไปกลับมาได้อย่างหวุดหวิด
ว่าไงนะ เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นได้ยังไง
ไม่ทราบว่าท่านพอจะให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้หรือเปล่า
ต้องรู้รายละเอียดถึงจะพูดอะไรได้บ้างไม่ใช่เหรอ ฉันเองก็เพิ่งได้ยินข่าวนี้เป็นครั้งแรก ว่าแต่ทำไมถึงมาถามฉันล่ะ หรือว่าสงสัยฉันงั้นเหรอ
เปล่าเปล่า เพราะท่านคุกกี้รสวานิลาชูก้า เป็นผู้ที่รู้เรื่องสาธารณรัฐตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ ก็เลยอยากขอคำชี้แนะน่ะ
อืม เกือบอารมณ์เสียแล้วไหมล่ะ ไม่รู้จักระดับของสาธารณรัฐกันหรือไง ลองออกไปดูข้างนอกสิ ไม่มีใครทิ้งขยะลงบนถนนสักตัว ถ้ามีกลุ่มคุกกี้ที่ก้าวร้าวแบบนั้นจริงๆก็คงจะได้รับโทษสถานหนักจากเทพแน่ ไม่ใช่เรื่องที่พวกเธอต้องใส่ใจหรอก เข้าใจหรือเปล่า สนใจการวิจัยแยมจิตวิญญาณอย่างเดียวก็พอ
เป็นคุกกี้ที่ถ้าได้โกรธครั้งหนึ่งแล้วจะน่ากลัวสุดๆเกือบจะเกิดเรื่องใหญ่แล้วสิ
เหมือนพวกเราจะหลงอยู่ในทางที่คดเคี้ยวขึ้นทุกที ถ้างั้นข้อมูลรั่วออกไปได้ยังไงกันนะ
ในที่สุดการวิเคราะห์ส่วนประกอบของแยมจิตวิญญาณก็เสร็จสิ้น นี่ คุกกี้นักวิจัย ช่วยเอาใบสรุปผลให้ทีสิ
ได้สิ นี่
อยู่ในสภาพที่ลูกกวาดบริสุทธิ์อัดแน่นรวมกันโดยไร้สิ่งเจือปน แล้วก็มีพลังแห่งชีวิตอันแข็งแกร่งที่ยากต่อการวิเคราะห์ต้นกำเนิดแพร่กระจายอยู่
เป็นผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมมากว่าแต่พลังแห่งชีวิตนั่นมาจากไหนกันแน่นะ
สมกับเป็นสมบัติโบราณเลยมีสิ่งที่พวกเราไม่รู้มากกว่าที่คิด
ถ้างั้นคงต้องทดลองย้ายพลังนี่ไปใส่ตัวกลางอื่น
ๆเดี๋ยวนะ แล้วจะย้ายไปใส่อะไรเหรอ
ฉันคิดว่าจะลองหาวัตถุดิบแถวนี้ที่เหมาะสมดูแล้วก็ลองย้ายพลังใส่นะ
แต่จะสามารถย้ายพลังที่ลึกลับและอันตรายแบบนี้ไปใส่ในตัวกลางอื่นได้จริงๆงั้นเหรอ ถ้าจู่ๆแตกหรือระเบิดขึ้นมาจะทำยังไงดีล่ะ
พวกเรามีเวลาไม่มาก ต้องทดลองให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ จากนั้นค่อยหาวิธีที่ดีที่สุด
แต่ถ้าใช้พลังแห่งชีวิตส่งเดชแบบนั้นอาจจะเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นก็ได้
ยังไม่ทันลองแล้วจะรู้ได้ยังไง มีงานวิจัยที่ไหนที่ไม่ต้องลองเสี่ยงและลงมือทำงั้นเหรอ
คุกกี้รสเอสเปรสโซ่หวัดดีการวิจัยราบรื่นดีไหม
อะ ทุกตัว มาแล้วเหรอ
ทำไมบรรยากาศอึมครึมแบบนี้ล่ะ มีปัญหาอะไรงั้นเหรอ
ไม่มีอะไรหรอกความเห็นไม่ลงรอยกันนิดหน่อยนะ การวิเคราะห์เกี่ยวกับส่วนประกอบและพลังของแยมจิตวิญญาณเสร็จไปแล้ว จากนี้เป็นขั้นตอนของการสร้างวัตถุชิ้นใหม่เพื่อย้ายพลังนั้นมาบรรจุใส่ ส่วนประกอบของแยมจิตวิญญาณคือน้ำตาล ดังนั้นถ้าเป็นวัตถุที่ทำด้วยน้ำตาลก็อาจจะได้ผล ดูเหมือนว่าจะต้องการน้ำตาลเป็นจำนวนมาก ช่วยหาน้ำตาลก้อนให้พวกเราได้หรือเปล่า
ไม่มีปัญหาเชื่อมือฉันได้เลย
ไม่ทราบว่ามีธุระอะไร อะ ท่านกงสุลคุกกี้ครีมคลอตเต็ดเองเหรอ
ฉันแจ้งท่านคุกกี้รสหอยนางรมไว้แล้ว ไม่ทราบว่าเข้าไปได้เลยหรือเปล่า
ค่ะเชิญด้านใน
คุกกี้ครีมครอตเต็ด ไม่ได้เจอกันที่คฤหาสน์แบบนี้นานแล้วนะ
คฤหาสน์หอยนางรมยังคงยอดเยี่ยมเช่นเคย ไข่มุกที่เปล่งประกายไปทั่วคฤหาสน์สวยงามมากจริงๆ
เพราะในระหว่างนั้น อำนาจของเรือการค้าได้เพิ่มมากขึ้น คุกกี้กัปตันคาเวียเองก็มีส่วนช่วยมากเลยล่ะ ตายจริง ฉันปล่อยให้แขกนั่งเฉยๆอยู่สินะ ช่วยเสิร์ฟชาที่เหมาะสำหรับท่านกงสุลหน่อยสิ
รับทราบค่ะ
เออ ฉันไม่มีเวลาดื่มชาหรอก
งั้นเหรอ ไม่ได้มาเพราะมีเรื่องจะคุยกับฉันหรอกเหรอ นึกว่าจะเป็นแบบนั้น ก็เลยอุตส่าห์ให้ทหารส่งสารออกไปข้างนอก ดูจากที่มาหาฉันทันทีหลังจากประชุมที่สภาเสร็จแบบนี้ คงจะมีเหตุผลพิเศษสินะ
หลักแหลมจริงๆ ราวกับไข่มุกที่ส่องประกายภายใต้เปลือกหอยที่ซ้อนกันหนา เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างการนำแยมจิตวิญญาณไปยังสภาน่ะ จู่ๆก็มีพวกคุกกี้ที่สวมหน้ากากสีขาวโผล่มาแย่งแยมจิตวิญญาณไป ถึงจะโชคดีที่ได้แยมจิตวิญญาณกลับคืนมา แต่ไม่นึกว่าพวกนั้นจะมีอำนาจและเป็นระบบขนาดนั้น
เพิ่งจะเคยได้ยินชื่อนี้เป็นครั้งแรกเลยนะ มีข้อสันนิษฐานอะไรหรือเปล่า
ยังไม่มีหรอก แต่ว่า มีเพียงเหล่าผู้ทรงคุณวุฒิเท่านั้นที่รู้ข้อมูลเกี่ยวกับแยมจิตวิญญาณ พูดอีกอย่างก็คือในบรรดาผู้ทรงคุณวุฒิจะต้องมีใครพัวพันกับเรื่องนี้อยู่แน่
อย่างนั้นสินะ ถ้าว่าฉันเองก็เป็นหนึ่งในผู้ทรงคุณวุฒิพูดออกมาตรงๆแบบนี้จะดีเหรอ
ฉันมั่นใจว่าท่านคุกกี้รสหอยนางรมไม่ใช่ผู้ที่อยู่เบื้องหลัง เพราะท่านเป็นผู้ที่ครองอำนาจและมั่งคั่งที่สุดในสาธารณรัฐ คงไม่แอบส่งคุกกี้ที่สวมหน้ากากมาโจมตีพวกเราแบบนั้นหรอก
<laughs> ใช่แล้ว นั่นไม่ใช่วิธีของฉันหรอก ถึงจะน่าเศร้าที่ต้องพูดแบบนี้ แต่ว่าเราผู้ทรงคุณวุฒิน่ะ เป็นพวกที่ซ่อนเร้นเจตนารมณ์ลับๆไว้ในใจทั้งนั้น ถ้าไม่มีความทะเยอทะยานตั้งแต่แรก ก็คงไม่มานั่งตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิและเสพสุขบนอำนาจอันทรงพลังนั้นหรอก ในบรรดาคุกกี้เหล่านั้น ก็คงจะมีใครที่คิดว่าการนำแยมจิตวิญญาณมาเป็นของตัวเองสำคัญยิ่งกว่าการเตรียมทำสงครามกับคุกกี้แม่มดแห่งความมืด และอาจจะไม่ได้มีคุกกี้เพียงตัวเดียว สอง สาม ไม่สิ อาจจะมีมากกว่านั้นที่เกี่ยวโยงกับเรื่องในครั้งนี้
เพราะงั้นพวกเราถึงต้องเคลื่อนไหวอย่างระมัดระวังขึ้น ฉันก็เลยขอให้เหล่าคุกกี้ที่เดินทางมาด้วยกัน ตรวจสอบผู้ทรงคุณวุฒิท่านอื่นอย่างลับๆแล้วล่ะ
มีแผนการอยู่แล้วสินะ กงสุลอายุน้อยของพวกเรา ไม่ทำอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าอย่างที่คิดไว้จริงๆ แต่ฉันขอเตือนไว้อย่างแล้วกัน อย่าเชื่อมั่นในตัวฉันให้มากนักล่ะ ในฐานะคุกกี้ที่เติบโตบนแผ่นดินนี้ ในฐานะคุกกี้ที่ดำรงตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิมาอย่างยาวนาน และในฐานะผู้มั่งคั่งที่ก่อตั้งจักรวรรดิไข่มุกอันยิ่งใหญ่ โดยอยู่รอดจากการปฏิรูปและการเปลี่ยนแปลงนับครั้งไม่ถ้วน ถ้าแยมจิตวิญญาณสามารถรับประกันอำนาจและความรุ่งเรืองไร้สิ้นสุดได้อย่างที่ลือกัน ฉันเองก็อาจจะโลภขึ้นมาก็ได้
เข้าใจแล้ว
ขออภัยค่ะ ฉันนำชาที่ท่านขอมาแล้ว ชาใสจากเปลือกหอยสดต้ม
ขอบใจนะ งั้นมาดื่มชาด้วยกันสักหน่อยไหม คุกกี้ครีมครอเต็ดช่างเป็นวันที่เงียบสงบราวกับไม่เคยมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น